เมื่อพ่อแม่ไม่มีศีล ก็ชักนำให้ท่านรักษาศีล ส่วนประเภทบุตรและลูก แบ่งไว้5จำพวกคือ 1. ลาก คือลูกที่ไม่ดี ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ ท่านสั่งให้อยู่กลับจะไป ท่านสั่งให้ไปกลับจะอยู่ ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ ท่านสั่งให้อยู่กลับจะไป ท่านสั่งให้ไปกลับจะอยู่ บางคนทำชั่วติดคุกติดตาราง พลอยลากพ่อลากแม่ติดคุกทางใจไปด้วย 2. แลก คือลูกที่บังคับพ่อแม่ เมื่อต้องการสิ่งใดก็จะเอาให้ได้ดังใจ ไม่คำนึงถึงหัวอกพ่อแม่ว่าฐานะเป็นอย่างไร พ่อแม่บางคนต้องขายไร่ขายนา เพื่อสนองความต้องการของลูก 3. ลอก คือลูกที่ปอกลอกขโมยเงินพ่อแม่ไปเล่นการพนัน ติดสิ่งเสพติด ผลาญเงินพ่อแม่ 4. เลิก คือการเพิกถอนไม่เอาธุระ ประกาศตัดความเป็นพ่อแม่ลูก 5. ลูกคือลูกที่ดี ทำตัวเหมาะสม เชื่อฟังพ่อแม่ว่านอนสอนง่าย ประเภทนี้เรียกว่าบุตรที่ประเสริฐ มาตาปิตุปฐานัง เอตมังครุตมันติ แปลว่าการอุปถาก การบำรุงบิดามารดานั้น เป็นมงคลอันสูงสุด ฉะนั้นบุคคลใดให้มารดานั่งบนบ่าข้างหนึ่ง ให้บิดานั่งบนบ่าอีกข้างหนึ่ง และบุคคลนั้นเป็นผู้มีอายุ100 ปี มีชีวิตอยู่100 ปี ได้ทำการขัดสี การขยำ การให้อาบน้ำ การบีบนวด ให้แก่มารดาบิดาทั้งสอง มารดาบิดาได้ถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ อยู่บนบ่าทั้งสองนั้น ถึงอย่างนั้นก็ดี ก็ยังไม่เชื่อว่า ได้ตอบแทนคุณบิดามารดาได้สิ้นสุด ลูกทุกคนควรจะมาระลึกถึงบุญคุณของท่านให้มากๆ เพราะว่าท่านสองนั้นอาบเหงื่อแทนน้ำ หาข้าวปลาอาหารเลี้ยงเราจนเติบใหญ่ ให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียนและอะไรหลายๆอย่าง โอ้แม่จ๋าโลกวันทาพระคุณแม่ ลูกขอแผ่บทกลอนพรสวรรค์ พระคุณแม่เหลือล้นคุณอนันต์ เลี้ยงลูกนั้นเติบใหญ่แม่มันเพียร ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยคอยประคบ แม่ประสบความลำบากจนปวดเศียร ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมคอยเฝ้าเพียร แม่เจียดเจียนดูแลลูกทุกเช้าเย็น คราวนี้มากล่าวถึงบุญคุณของพ่อบ้าง เดี๋ยวพ่อจะน้อยใจ พ่อคำนี้มีค่าที่น่าชิด พ่อคำนี้มีชีวิตและเหตุผล พ่อคำนี้ลูกควรจำใส่กระมล พ่อคำนี้ลูกทุกคนควรบูชา คำว่าพ่อ พ่อ พ่อก็บ่งชัด คำว่าพ่อเจนจัดไร้กังขา คำว่าพ่อเรียกแล้วชื่นชีวา คำว่าพ่อคือดวงตาลูกทุกคน พ่อแม่คือใคร พ่อแม่คือผู้ให้กำเนิดบุตร ผู้ให้ชีวิตเลือดเนื้อแก่บุตร ผู้ให้จิตวิญญาณแก่บุตร ผู้สร้างวิญญาณให้แก่บุตร ผู้มีจิตไม่หวั่นไหวไปกับบุตร แม่ในทัศนะของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระดาบสชื่อโสนบัณฑิต ประกาศแก่มวลชนกษัตริย์ในชมพูทวีปว่า โทหารินีแปลว่า มีใจสอง เมื่อแม่มีครรภ์ย่อมมีอาการแพ้ท้อง ย่อมแบ่งหัวใจคือความรักออกไปรักลูกที่ถือปฏิสนธิในครรภ์ สุหทาแปลว่า มีใจดี คือมีใจจดจ่ออยู่กับลูกดีใจว่าจะได้ลูก ชนะยันตีแปลว่า ผู้ยังลูกให้เกิด ชเนตีแปลว่า ผู้ให้กำเนิดลูกซึ่งเรานิยมเรียกว่าชนนี คือแม่บังเกิดเกล้า โตนเสนตีแปลว่า ผู้ปลอบโยน คือให้ลูกมีความร่าเริง เมื่อลูกร้องไห้ ก็ให้ดื่มน้ำนม ร้องเพลงให้กล่อมลูก ให้ลูกนอน กอดลูกให้ได้รับความอบอุ่น โปเสนตีแปลว่า ผู้เลี้ยงดู คอยดูแลด้วยใจห่วง คอยรับขวัญด้วยหทัยอันรักสนิท คอยชะเง้อดูว่า โอ้ลมจะโกรก แดดจะส่อง มดจะไต่ไรจะตอม สมญานามของพ่อแม่ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องผู้เป็นพ่อแม่ไว้ว่า พระมาติ มาตาปิตโร ปัปพาจริยาติ วัจเร อาหุเนยาจะปุตตานังปชายะ อนุกัมปกา พ่อแม่เป็นพระพรหมของบุตร มีพระพรหมวิหารธรรม4ประการคือ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา พ่อแม่เป็นครู อาจารย์คนแรกของลูก สั่งสอนอบรมจริยา มารยาท ให้ลูกก่อนคนอื่น พ่อแม่เป็นบุคคลที่ควรแก่วัตถุที่ลูกนำมาบูชา เป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นผู้อนุเคราะห์บุตร เลี้ยงดูบุตรจนเติบใหญ่ สามารถเลี้ยงตนเองได้ บางแห่งพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า พ่อแม่เป็นเทวดาของบุตร พ่อแม่เป็นบุพการีชนของบุตร พ่อแม่เป็นมิตรในเรือนของบุตร มาตามิตตังสักเกมะเร พ่อแม่นั้นเป็นมิตรแท้ของบุตร เป็นมิตรที่ดีของบุตร ยามเมื่อลูกมีความทุกข์ พ่อแม่ก็เฝ้าปลอบใจ ยามเมื่อลูกมีความสุข พ่อแม่ก็ยินดี ปลื้มปรีดา นี่ก็คือว่าเป็นมิตรแท้ มีความรัก แม่เป็นมิตรชิดใกล้กว่าใครอื่น มิตรแสนหมื่นมิเทียบเปรียบท่านได้ ยามลูกทุกข์แม่เราเฝ้าปลอบใจ ยามสุขใสแม่ยินดีปลื้มปรีดา ลูกที่ไม่เลี้ยงบิดามารดาเมื่อยามแก่เฒ่าไม่ควรนับว่าเป็นลูก บางท่านได้นำบิดามารดาไปฝากไว้ที่บ้านพักชรา ปล่อยให้ท่านต้องมาลำบาก แต่ว่าตนเองนั้นอยู่บ้านอย่างสุขสบาย มีที่อยู่ที่อาศัย เมื่อเราทำเช่นนี้ กรรมอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเรา ยามเมื่อเรามีลูก เพราะว่าเรานั้นไม่ได้ทดแทนคุณบิดามารดา ไม่ได้เลี้ยงท่าน พ่อแม่นั้นมีลูก 10 คน 20 คนก็เลี้ยงได้ แต่ว่าลูกนั้นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แค่2คนเลี้ยงไม่ได้ ภายหลังไม่ประมาท ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์พ้นแล้วจากหมอกฉะนั้น ก็หมายถึงบุตรหรือธิดาก็ตาม ตั้งแต่ผ่านมาเราประมาทไม่ได้เลี้ยงบิดามารดาเต็มที่ ข้าวปลาอาหารก็ไม่ได้ให้ท่านได้ทาน เสื้อผ้าก็ไม่ได้ให้ท่านใส่ ก็เรียกว่าไม่ปฏิบัติพ่อแม่ไม่ดี มีเรื่องเล่าว่า มีพราหมณ์สามีภรรยาสองคนนี้ แกก็แก่ชรามามากแล้ว ถือไม้เท้าแล้วก็ถือกะลาขอเขากิน ก็มีผู้มาพบเห็น เกิดความสังเวชขึ้นมาก็ถามพราหมณ์ว่า พราหมณ์ ลูกเต้าไปไหนหมด พราหมณ์ก็บอกว่า ลูกๆนั้นต่างก็แยกมีครอบมีครัวไปหมดแล้ว ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่แม้สักครั้งเดียว แต่ว่าฉันมีไม้เท้า เป็นเพื่อน คอยเป็นตา คอยเป็นแขนเป็นมือ คอยเป็นเท้า และก็เป็นอะไรหลายอย่าง แม้กระทั่งป้องกันสัตว์ร้ายที่จะมาทำร้าย และไม้เท้านี้ดีกว่าลูกเต้าอกตัญญู โอ้อนิจจาตัวเรายามแก่แล้ว พวกลูกแก้วทอดทิ้งไม่เหลียวหา หูก็หนวกตาก็บอดสมสารมา ถือกะลาสีซอขอเขากิน มีไม้เท้าอันเดียวเที่ยวเร่ร่อน ง่วงก็นอนข้างถนนบนกรวดหิน เมื่อเป็นทุกข์โอดครางกลางฝุ่นดิน ยามจะกินเศษอาหารทุเรศทรวง ยามซวนเซจะพลาดล้มฟาดพื้น มีไม้เท้ายันยืนได้ยึดหน่วง ฉันสู้ผอมตรอมใจตาลึกกวง ไม่มีลูกคอยห่วงเอื้ออารี โอ้มีลูกลูกนั้นมันเนรคุณ ไม่เกื้อหนุนทอดทิ้งให้หมองสี ยามฉันถูกห่านไก่ไล่จิกตี ไม้เท้านี้ป้องภัยไล่สัตว์พาล ถูกวัวดุผู้ผู้ขู่จะขวิด มีไม้เท้าเป็นมิตรคอยสงสาร ใช้กวักแกว่งคอยรักษาเป็นประการ ยามข้ามทานไม้เท้านำฉันไป เมื่อเดินทางไม้เท้าบอกวิถี ไม้เท้านี้ดีกว่าลูกเป็นไหนไหน คนเศษคนอกตัญญูไร้น้ำใจ มันทำได้ใจหินสิ้นความดี มีไม้เท้าใช้ยันหยุดกันล่าง คำหาทางกวักแกว่งสัตว์ร้ายหนี ป้องกันตัวติดตัวผลทวี ดีกว่ามีลูกรั้นอกตัญญู ลูกคนใดที่ทำกับพ่อแม่อย่างนี้ คือไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่เอาไว้ให้ดี กรรมเหล่านี้ก็จะติดตัวเราไป ยามใดเมื่อเรามีลูก ลูกของเรานั้นก็จะทิ้งเราเหมือนกัน ก็มีเรื่องเล่ามาอีกว่า มีสามีภรรยา แล้วก็มีลูกอีกคนหนึ่งกำลังน่ารัก ส่วนพ่อแม่ของตัวเองนั้น เป็นคนชราแก่ แล้วก็ กลัวว่าบ้านของตัวเองนั้น จะสกปรก ก็เลยตัดสินใจ นำแม่นั้น ไปฝากไว้ที่บ้านพักชรา มาภายหลังนั้น ลูก ก็คือหมายถึงสามีภรรยานั้นนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ ก็เลยจะพาลูกน้อยตัวเองนี้ไปเยี่ยมย่าที่บ้านพักชรา พอไปถึงบ้านพักชราแล้ว ลูกก็ถามว่าพ่อแม่ ห้องนี้เป็นห้องของใคร พ่อแม่ก็บอกว่าอันนี้แหละ เป็นห้องของย่า เป็นที่อยู่ของย่า แล้วลูกก็ถามห้องที่ติดๆกันว่าอันนี้ห้องเป็นห้องของใคร พ่อแม่ก็บอกว่า เป็นห้องว่างเปล่า ไม่มีคนอยู่ ลูกก็พูดอีกว่าถ้าไม่มีคนอยู่แล้ว ฉันนี่แหละจะนำพ่อแม่ทั้งสองมาอยู่ใกล้ๆกับย่านี่เอง นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ทำกับพ่อแม่อย่างนี้ เอาพ่อแม่มาอยู่บ้านพักชรา กรรมของบุคคลทั้งสองติดตัวไป เหมือนเงาติดตามตัวไปฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้น พระองค์ได้รำลึกนึกถึงบุญคุณของพระพุทธมารดาที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปโปรดพุทธมารดา ญาติโยมทั้งหลายอาจจะสงสัยว่าพระองค์นั้นเสด็จขึ้นไปบนสวรรค์นั้นโดยวิธีใด พระองค์ก็เสด็จขึ้นไป โดยวิธีตามปกติก็คือการ ยกพระบาทเบื้องขวาเหยียบเหนือยอดภูเขายุคันธร ทรงยกพระบาทอีกข้างหนึ่งเหยียบเหนือยอดภูเขาสิเนรุ ขึ้นไป3ก้าว แต่ละก้าวนั้นก็จะมีภูเขาเหล่านี้ มารองรับ พระบาท ของพระองค์ และในเวลาที่ภูเขาเหล่านั้น รองรับพระบาทของ พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ภูเขาเหล่านั้น ก็จะได้ตั้งประดิษฐานไว้ในที่เดิม สรุปแล้วก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั้นเสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ โดยการย่างเท้าหรือว่าย่างพระบาทนั้นไป3ก้าว จนถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระพุทธเจ้าของเรานั้น จำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว ก็ได้แสดงพระธรรม ก็คือในเรื่องของพระอภิธรรมปิฎก โปรดพุทธมารดาใจความก็คือ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ซึ่งแปลว่า ธรรมที่เป็นกุศลบ้าง ไม่เป็นกุศลบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่ญาติโยมได้ฟังกันทุกๆวันบางครั้ง ในวัดวาอาราม นะโยมนะก็จะมีญาติพี่น้อง เราตายจากกัน เราก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ พระคุณเจ้าหรือว่าพระสงฆ์ ก็จะได้สวดในเรื่องของพระอภิธรรมเริ่มตั้งแต่กุศลธรรมอกุศลธรรมมาเป็นต้นไป เพราะว่ากุศลธรรมนั้น เป็นธรรมที่มีพระอานิสงส์มาก ผู้ใดฟังแล้ว อาจจะมีพระอานิสงส์มาก บางท่านบางคนอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของการ ฟังสวดพระอภิธรรมมันหมายถึงอะไร ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีภิกษุเหล่านั้นเป็นค้างคาวหนู ห้อยอยู่ที่เอื้อมแห่งหนึ่ง เมื่อพระเถระสองรูปจงกรมแล้ว ท่องพระอภิธรรมอยู่ ได้ฟังถือนิมิตในเสียงแล้ว ค้างคาวเหล่านั้นไม่รู้ว่า เหล่านี้ชื่อว่าขันธ์เหล่านี้ชื่อว่าธาตุ ด้วยเหตุสักว่าถือเอานิมิตในเสียงเท่านั้น จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว เกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติสิ้นพุทธบันดรหนึ่ง จุติจากสวรรค์แล้ว ก็เกิดในเรือนตระกูลในเมืองกรุงสาวัตถี นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย อานิสงส์ของการฟังพระอภิธรรมปิฎก ขนาดค้างคาวหนู ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือธรรม แค่ฟังและก็ถือนิมิตในเสียงเท่านั้น ก็มีอานิสงส์อย่างมากมาย หลังจากนั้นประชาชนญาติโยมทั้งหลายกล่าวถึงประชาชน ประชาชนนี้ไม่เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าจำพรรษา ก็เลยมาถามมหาโมคคัลลานะเถระว่า พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเสด็จไปที่ไหน พระมหาโมคคัลลานะนั้นทั้งที่รู้อยู่ว่าพระศาสดานั้น เสด็จจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ก็บอกให้ไปถามพระอนุรุทธะ แล้วก็ประชาชนเหล่านั้น ก็ไปถามพระอนุรุทธะว่า พระศาสดานั้นเสด็จไปไหน ไปจำพรรษาที่ไหน พระอนุรุทธะก็ได้บอกว่า พระศาสดานั้น เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ ไปโปรดพระพุทธมารดาตลอด3 เดือนก็คือการ ทรงแสดงพระอภิธรรมปิฎก โปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอถึง3 เดือนแล้วก็คือครบไตรมาสแล้ว พระองค์ก็เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ เมื่อครบ3 เดือนแล้ว พระองค์ก็จะเสด็จลงที่เมืองสังกนคร ก็ขอให้ทุกท่านไปรอที่เมืองสังกนครโน้นเถิด พอเวลาผ่านไป ครบไตรมาสก็คือ3 เดือนพอดีญาติโยม หลังจากครบ3 เดือนแล้วก็เป็นวัน มหาปวารณาหรือวันออกพรรษา พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จลงสู่โลกมนุษย์นั้น ก็จะมีบันได3อย่างคือ ด้านที่อยู่ทางขวาของพระพุทธเจ้านั้น จะเป็นบันไดทองคำเป็นที่ลงของเทวดา ที่อยู่ด้านซ้าย พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ก็เป็นบันไดเงิน สำหรับลงของท้าวมหาพรหม ส่วนบันไดที่อยู่ตรงกลางนั้นเป็นบันไดแก้วมณี สำหรับเป็นที่เสด็จลงของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จลงนั้น ก็มีภพทั้งสามไม่ว่าจะเป็นภพของเทวดา ภพของสัตว์นรก และก็ มนุษย์ทั้งหลาย ต่างก็ได้เห็นหน้าซึ่งกันและกัน มีความสุขในเมื่อเห็นพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เห็นพระรัศมี พระผู้มีพระภาคเจ้าประเสริฐกว่า เทวดาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรกเทวดาและก็โลกของมนุษย์นั้น มีความยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความทุกข์นั่นเอง มีแต่ความปีติก็คือความดีใจ ในเมื่อหากว่าได้เห็นพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่างก็ได้มาร่วมทำบุญทำกุศลกัน วันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้ ก็เป็นวันมหาปวารณา หรือวันออกพรรษาของพระภิกษุ ที่อยู่จำพรรษาตามอารามต่างๆ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายในช่วงเข้าพรรษานั้น ญาติโยมก็มีโอกาส รักษาศีลอุโบสถก็คือรักษาศีล8ตลอด3 เดือน ก็มีการรักษาศีล มีการให้ทาน มีการเจริญภาวนา นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญตามกุศลของเรา และวันออกพรรษานั้นก็มีการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ การทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ก็คือการทำบุญที่พระพุทธเจ้าของเรานั้นได้เสด็จขึ้นไป โปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากครบ3 เดือนแล้วก็คือไตรมาส พระองค์ก็เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฉะนั้นจึงเป็นประเพณีที่ญาติโยมทั้งหลายได้ตระเตรียมเครื่องไทยธรรมไทยทานเพื่อที่จะถวาย ตักบาตรพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรกัน ญาติโยมอยู่ใกล้วัดใด นะก็ไปทำบุญใกล้ๆบ้านของท่านก็เพื่อความสะดวก หรือท่านจะไปทำบุญตามวัดอารามต่างๆก็ได้นะคุณโยม ถือว่าเรานั้นเป็นพุทธบริษัท ก็ทำบุญกุศลได้ทุกๆวัดนะคุณโยมนะ นะไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลก็ตามถ้าเรามีศรัทธาเราก็ไปได้ แต่ว่าวัดในเขตสายไหมนี้ก็มีอยู่7วัดนะคุณโยมเริ่มตั้งแต่วัดอยู่ดีบำรุงธรรม หรือว่าวัดอเงิน วัดเจริญธรรมาราม วัดหนองใหญ่ วัดเกาะสวนาราม วัดพรพระร่วงประสิทธิ์ วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรและก็วัดโคกยะลานะคุณโยมนะ บ้าน ของญาติโยมนะใกล้วัดใดก็ไปวัดนั้นนะเพื่อความสะดวกของเรา นี่แหละญาติโยมทั้งหลายการทำบุญตามกุศลนั้น ทุกคนนั้นก็มีบุญเป็นที่พึ่งกัน ก็เรียกว่าแสวงหาบุญกุศลกันในเทศกาลไม่ว่าจะเป็นการออกพรรษาไปแล้ว อาจจะมีการทอดกฐินสามัคคีก็ดี จะเป็นผ้าป่าก็ดีก็ถือว่าเรานั้น ได้บำรุงพระพุทธศาสนา นะการทำบุญนั้น เราไม่ควรที่จะผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าหากว่ามีโอกาสเราก็ควรทำ เพราะอะไรก็เพราะว่า เวลานั้นไม่เคยรอใคร การเวลานั้นมันผ่านไป ทำให้ชีวิตของเรานั้นมันก็เปลี่ยนไปทุกวันทุกเวลา แม้แต่เวลาเดิน เวลานอน มันก็เดินไปตามทุกเวลานั่นเอง จนทำให้เรานั้นชีวิตของเรานั้น เริ่มแก่ชราลง ความแก่นี้เองญาติโยมทั้งหลาย ทำให้เรานั้นลำบาก เวลาจะนั่งจะนอนจะอะไรก็ตาม ก็มีแต่โอยโอยขึ้นมาทันที ไม่มีอะไรดี เขาเรียกว่า มันไม่สามัคคีกัน เริ่มตั้งแต่ขาโยม เวลาเราชราแล้วเนี่ยขาก็ไม่สามัคคี เวลาเราจะเดินหน้ามันกลับถอยหลัง เวลาเราถอยหลังมันกลับเดินหน้าเอา มันไม่สามัคคีกัน เส้นผมของเราก็ไม่สามัคคีกัน บางเส้นมันก็ขาว บางเส้นมันก็ดำ แทนที่จะขาวล้วนหรือดำล้วนก็ไม่ดำ นะแม้แต่สายตาเราก็เหมือนกัน บางข้างมันก็ยาว บางข้างมันก็สั้น นะ อันนี้เขาเรียกว่าสังขารของเรานั้นไม่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อชรามาแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีนะโยมนะ นอกจากคุณความดีที่เราก็ทำไว้ ก็จะเป็นเสบียงที่จะติดตัวเราไปในภพต่อๆไป เหมือนกับเงาติดตามตัวไปฉะนั้น พืชแม้มากอันบุคคลหว่านแล้วในนาดอน ผลย่อมไม่ไพบูลย์ทั้งไม่ยังชาวนาให้ยินดีฉันใด ทานมากมายอันบุคคลตั้งไว้ในหมู่ชนผู้ทุศีล ผลย่อมไม่ไพบูลย์ทั้งไม่ยังทายกให้ยินดีฉะนั้นเหมือนกัน พืชเล็กน้อยอันบุคคลหว่านแล้วในนาดี เมื่อฝนหลั่งสายน้ำถูกต้องตามกาล ผลก็ย่อมยังชาวนาให้ยินดีได้ฉันใด เมื่อสักการะแม้เล็กน้อย อันทายกทำแล้วในเหล่าท่านผู้มีศีล ผู้มีคุณคงที่ ผลก็ย่อมยังทายกให้ยินดีได้ฉะนั้นเหมือนกัน อาตมาภาพพระครูสิริปุญญาภินันท์ เจ้าอาวาสวัดอยู่ดีบำรุงธรรม หรือว่าวัดอเงิน ได้บรรยายธรรมพระคุณ